บอย
เอาไปไหนบ้าง หัวหน้า
โอ้ย
ของผมไม่มาเท่ากับหมดภาระไปหนึ่ง
นี่นะครับ วินกันมาเป็นแถวแล้ว
โอ้โหวินทุกคันเลยครับ วินยังไม่อยาก
น่ารักนะพี่สวัสดิ์นะครับโอเค
อ่ะอันนั้น ขึ้นไปเลยคันแรกๆอ่ะ
นี่นะครับ วินกับต้นนั้นนะครับ นี่นะครับ
และเป็น Fortuner ที่เก่งที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมานะครับ เยี่ยมมากเลยนะ
นี่น่ารัก
มากเลยครับพี่หมาย
วินกับต้นนี้นะครับ
เก่งมากเลยครับ
จี๊ปคันนี้นะครับ โอ้วินกับต้นไม้นี้นะครับ นี่นภัสครับนภัสโอเค
นภัสมาอีกแล้วไปทั่ว
นี่นะครับ
แกนี้เข็ดแล้ว
โอเค
เข็ดแล้ว เข็ดแล้ว
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ รถนภัสโอ้ วินเกาะ ขับรถผมนะครับ ปวดมากวันนี้นะครับ ขึ้นมาตั้งแต่9 โมงเช้านะครับ นี่4 โมงกว่าแล้ว นี่ครับ นภัสก็มาวินกับ ท้ายรถผมนะครับ ส่วน รถผมนะครับ ก็วินกับ ต้นไม้โน้นดึงขึ้นมา ไม่ไหวนะครับ สาหัสครับทริปนี้ นี่นะครับหน้าภูนะครับ โอ้โห สุดๆเลยครับ
ผมว่าถ้ามันมีก็น่า
โอเค
จะโดนมาแล้ว
ไปต่อครับ